บุญทำแล้วเป็นของเรา ติดตัวไปทุกภพทุกชาติ บุญทำแล้วส่งไปถึงหมู่ญาติได้ บุญทำแล้วตัดรอนวิบากกรรมทั้งหลายในกาลก่อนได้ บุญทำแล้วตามระลึกถึงก็มีความสุข บุญทำแล้วตามระลึกถึง บุญก็จะตามส่งผลให้ประสบความสำเร็จ บุญซื่อตรงทำก่อน รวยก่อนทำต่อเนื่อง รวยต่อเนื่องทำเกินเป้า รวยเกินเป้าทำมาก ได้มากทำประณีต ได้ประณีตทำละเอียดได้ละเอียด บุญนั้นเป็นของเราอย่างแท้จริง ข้อดีของบุญก็คือทำแล้วส่งไปถึงหมู่ญาติแม้นตายแล้วได้ วันนี้ก็เป็นวันพ่อแห่งชาติ เราก็จะได้เอาบุญทุกบุญ บูชาหรืออุทิศให้แก่บิดา มารดาผู้ให้กำเนิดบุพการีของเรา บุพการี คือคนที่มีคุณก่อน กตัญญูแปลว่ารู้คุณ กตัญญูกตเวทีนี้ เป็นเรื่องของคนดีมีคุณธรรมนั้นเราก็ จะเอาบุญนี้ให้แก่พ่อ เรา แม้นว่ามีชีวิตอยู่ก็ตามหรือละโลกไปแล้วก็ตามเราก็ส่งบุญให้ได้ทั้งนั้น ถ้าจะมีชีวิตอยู่ก็ให้ท่านอนุโมทนาบุญ กับเราที่เราได้ทำดีแล้ว ถ้า ท่านละโลกไปแล้วก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับท่าน วันนี้เราก็จะปล่อยปลาเหมือนเดิม คือเราก็จะปล่อยให้เป็นอาจินกรรม ปล่อยให้เป็นผังสำเร็จ อาจินกรรมนั้นเป็นกรรมที่แรง เป็นกรรมที่แรงมาก จะส่งผลต่อเนื่อง แล้วก็จะส่งผลเวลาใกล้ตายเป็นอาสันนกรรม คือกรรมก่อนตายแล้วก็จะเป็นชนกกรรม กรรมนำไปเกิด เพราะฉะนั้นอาจินกรรมเนี่ยสำคัญ คนที่ฆ่าสัตว์ทุกวัน <coughs> คนที่ฆ่าสัตว์ทุกวัน เป็นอาจินกรรม บาปนั้นแรงมาก ก็จะไปสู่อเวจีอย่างต่ำ โลกัน อย่างแน่นอน ซึ่งอันตรายมาก เพราะฉะนั้นเราก็ตรงกันข้าม คือให้ชีวิตสัตว์ ทุกๆวัน ให้สัตว์ทั้งหลายนั้น พ้นจากความตาย เคสสตี้วันนี้เจ้าของเคส เป็นแผลที่ขา ทางผุพอง ขาไม่มีแรงเดินไม่ได้ รักษากี่หมอกี่หมอก็ไม่หาย จนกระทั่งไปให้อาจารย์ หมอไสยเวท ให้อาจารย์หมอไสยเวช รักษา เมื่ออาจารย์หมอไสยเวชรักษานั้น ก็อ้วกออกมา เป็นกลิ่นคาวกลิ่นน้ำมันอะไรต่างๆที่เป็นอย่างนี้เพราะว่า อาจารย์วิทยาธร ซึ่งเป็นอาจารย์ของอาจารย์ไสยเวชนั้นเป็นกายละเอียด นำมา เพื่อให้เกิดความเลื่อมใส และการที่หายใจไม่ออก หายใจติดขัดต้องล้วง แล้วก็อ้วกออกมา เป็นเลือดตลอดระยะเวลาถึงสามเดือนนั้น ก็เพราะวิบากกรรมในกาลก่อนนั้น เกิดในตระกูลเกษตรกรรม ใช้แรงงานสัตว์โดยเฉพาะสัตว์แก่ควายแก่ เอามันมาไถนา ซึ่งควายนั้นก็เหนื่อยมากเพราะว่าแก่แล้ว หัวใจเต้นแรง มีความทุกข์ก็อาการเดียวกันที่ออกมาก็อักเลือดอย่างนั้น อีกกรรมหนึ่งที่หายใจไม่ออก มีกระดูกงอกที่คอก็เพราะว่า เวลาโกรธ มีสัตว์เลี้ยงเนี่ยแมวเป็นต้นเวลาโกรธก็ไปบีบคอมัน ทำให้มันหายใจไม่ออกกระดูกเคลื่อน วิบากกรรมนั้นมาส่งผล จะแก้ไขก็ให้ทำบุญเต็มที่บุญทุกบุญ บุญใหญ่ๆบุญสร้างพระ แล้วก็บุญทุกบุญทานศีลภาวนาปล่อยสัตว์ปล่อยปลาอุทิศส่วนกุศล ไปให้แก่สัตว์ที่เคยได้เบียดเบียนเอาไว้ วิบากกรรมที่เท้าเดินไม่ได้นั้น เท้าไม่มีแรง เจ็บที่ข้อเท้านั้นก็เพราะว่า เกิดในตระกูลเกษตรกรรมมัดสัตว์นำมาไปฆ่า ส่งให้เขาฆ่านี่แหละมาส่งผล พระนี่ ทำอย่างไรได้อย่างนั้นเราก็จะต้องรีบทำบุญ เพื่อให้บุญนั้นไปตัดรอนบาป เรากลัวจริงๆกลัวผลของบาปจะส่งผล วิธีการ เราไม่รู้ว่าทำบาปอะไรไปบ้างก่อนที่จะเข้าวัด และในชาติก่อนๆโน้นมากมาย เราก็จะต้องรีบทำบุญ เพื่อยับยั้งการส่งผลของบาป รีบเร่งทำบุญ เพื่อให้บุญนั้นส่งผล ให้บุญนั้นชิงช่วงได้ส่งผลก่อน สิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือกิเลส แล้วก็ผลของกรรมที่กระทำ กิเลส ถ้าไปบังคับให้ทำกรรมชั่ว ผลของกรรมชั่วส่งให้เราเป็นทุกข์เป็นความเดือด เป็นความร้อนเป็นความกระสับกระส่ายเป็นการปวดร้าว เป็นการเจ็บทุกข์ทรมาน เพราะฉะนั้นบุญนี่แหละจะแก้ไขได้ช่วยได้ ให้เรารีบเร่งทำบุญ และตา ระลึกนึกถึงบุญนั้นบ่อยๆทำบุญและตามระลึกนึกถึงบุญนั้นบ่อยๆ ให้บุญนั้นส่งผล อาราธนามหาปูชนียาจารย์ ให้เห็นชัดใสสว่าง อาราธนามหาปูชนียาจารย์ ช่วยกรุณาคุณบุญให้แก่ลูกหลานด้วย